พี่นาพาไปดูภาพนี้เป็นไวรัลนะนายกหญิงญี่ปุ่นตีกลองนะเป็นร็อกเกอร์แล้วก็ผู้นำเกาหลีใต้ก็ตีกลองโชว์นะเป็นภาพที่น่ารักมากนะพาไปดูก่อน ทั้งคู่ดวลกลองกัน ดูดิว่าใครตีเป็น คนที่ตีเป็นปะเนี่ย คนที่ตีเป็นน่าจะเป็นคนนี้นะ <laughs> เพลงที่ทั้งคู่เล่นคือเพลง Golden นะฮะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์แอนิเมชัน K-pop Demon Hunters แล้วก็เพลง Dynamite ของ BTS นะฮะ การดวลกลองเกิดขึ้น เมื่อคืนนี้ระหว่างการเยือนญี่ปุ่นของอีแจมยองผู้นำเกาหลีใต้แล้วก็มีการไปเยือนเมืองนาราบ้านเกิดของทาคาอิจิผู้นำญี่ปุ่นด้วยนะ อีเจมยองก็มอบชุดกลองให้เป็นของขวัญกับทาคาอิจิเพราะว่ารู้ว่านายกญี่ปุ่นเนี่ยคลั่งไคล้หลงไหลการตีกลองมากเคยเป็นมือกลองวง Heavy Metal มาก่อนนะ คือแบบ cool มากอะ่ะเป็นผู้หญิงที่ cool มากแล้วอีแจมยองก็โพสต์คลิปผ่าน IG บอกว่าตอนแรกๆฉันก็เก้ๆกังๆฉันไม่รู้จะตียังไงแต่พอเล่นไปเรื่อยๆก็ตีกันเข้าจังหวะกันได้ไปได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สะท้อนว่าอะไร อีแจมยองบอกว่าสะท้อนว่าเราเคารพความแตกต่างของกันและกัน แล้วก็มันก็เหมือนกับความสัมพันธ์ของญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้นะซึ่งมันมีรอยร้าวหนักมากช่วงสงครามโลกที่2เนี่ยอีจามยองบอกว่าหวังว่าทั้งสองประเทศจะกระชับความสัมพันธ์ในการ ทำงานร่วมกันมากขึ้น ส่วนนายกทากายจิของญี่ปุ่นก็โพสต์บัญชี X บอกว่า ตอนที่เจอกันที่เอเปกเนี่ยอีแจมายองบอกฉันว่าอยากจะตีกลองเป็นความฝันนะตั้งแต่เด็กๆ แต่ไม่มีโอกาส พออีแจมายองมาเยือนญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ก็เตรียมกลองไว้2ชุด แล้วก็ ตีด้วยความแบบไม่มั่นใจแต่ก็เริ่มจับจังหวะได้มากขึ้นนะ นายกญี่ปุ่นบอกงี้บอกว่าดนตรีเนี่ยมีพลังเชื่อมหัวใจของผู้คนได้ลึกซึ้งกว่าถ้อยคำการแลกเปลี่ยนแบบนี้ดูเหมือนมันจะเกิดขึ้นเงียบๆเป็นเหมือนไม่มีความหมายอะไรแต่ว่า อย่าประมาทนะมันคือตัวที่เชื่อมความสัมพันธ์ของคนได้แบบลึกซึ้งแล้วดีมากๆเลย ตีเก่งเนาะ การเยือนญี่ปุ่นของผู้นำเกาหลีใต้ถือเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามทางการทูตในการกระชับความสัมพันธ์ ของสองชาติซึ่งถือเป็นมหาอำนาจในเอเชียตะวันออกนะทั้งคู่เนี่ยมี รอยร้าวบาดหมางกัน ยาวนานมากตั้งแต่ญี่ปุ่นยึดเกาหลีเป็นอาณานิคมนะช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นะฮะ ช่วงก่อนสงครามช่วงสงครามโลกที่2นะญี่ปุ่นไปยึดเกาหลีเป็นอาณานิคม เดี๋ยววันหลังค่อยเล่านะแล้วก็มีเรื่อง Comfort Woman มีอะไร หลายอย่างที่ทั้งคู่ยังมองกันไม่ติดจนถึงทุกวันนี้แล้วก็เคยมีการคว่ำบาตรทางการค้าอะไรกันด้วยนะแต่ว่า วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยกำลังเจอศึกใหญ่เพราะว่าทาคาอิจิเนี่ยไปแตะเรื่องไต้หวันแล้วทำให้จีนไม่พอใจนะก็กำลังงัดข้ออยู่กับจีนเพราะฉะนั้น การที่กระชับความสัมพันธ์กับเกาหลีใต้มันก็เลยเป็นทางออกให้กับญี่ปุ่นประมาณหนึ่งนะว่าอย่างน้อยตัวเองก็ยังมีเพื่อนในเอเชียตะวันออก ก่อนดวลกลองเนี่ยผู้นำทั้งสองประเทศแถลงข่าวร่วมกันว่าต้องกระชับความร่วมมือให้มากขึ้นทั้งทางด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจเพื่อต้าน ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นทวีมากขึ้นในภูมิภาค มีการหารือกันเรื่องของห่วงโซ่อุปทานอุตสาหกรรม AI การลดอาวุธนิวเคลียร์บนคาบสมุทรเกาหลีนะฮะ แล้วในวันที่ทาคาอิจิกับสีจิ้นผิง มองหน้ากันไม่ติดเพราะเรื่องไต้หวันนะใครสนใจไปดูพี่นาทำ Flashpoint ไว้ เกาหลีใต้ก็พยายามเป็นตัวเชื่อมนะสัปดาห์ที่แล้วอีแจมายองเพิ่งจะไปเจอกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของ จีนแล้วก็มีช็อตที่เป็นไวรัลนะ คืออะไรรู้ป่ะ ไปเซลฟี่ร่วมกับสีจิ้นผิงและภรรยาโดยใช้โทรศัพท์มือถือเสี่ยวมี่ ที่สีจิ้นผิงให้เป็นของขวัญตอนประชุมเอเปก ตอนนั้นเนี่ยตอนได้ของขวัญมาเนี่ยอีแจมยองก็พูดแซวสีจิ้นผิงบอกว่า ฉันใช้แล้วมันจะปลอดภัยหรือเปล่าเธอแอบใส่อะไรไปแล้วมา spy ฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะติดตั้งระบบจารกรรมไว้หรือเปล่าซึ่งสีจิ้นผิงวันนั้นก็ยิ้มขำๆบอกว่า ลองตรวจสอบดูสิลองใช้ดูสิแล้วก็ขำกันนะพี่นาก็ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่ว่า อีแจมยองก็ดูจะชอบอกชอบใจกับของขวัญที่ตัวเองได้นะ แล้วก็เคยพูดถึงเรื่องนี้นะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะ เป็น แบบเอาเป็นเอาตายกันมากเกินไปนะไม่ควรจะเทคไซกันมากเกินไปเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โลกมันย่ำแย่อยู่แล้ว ประเทศที่อยู่ร่วมกันได้ควรจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ นะฮะ แล้วหลังจากนั้นอีแจมยองก็มาเจอกับนายกญี่ปุ่นมันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่า เกาหลีใต้กำลังพยายามเป็นสะพานเชื่อมหรือเปล่าทำให้ ญี่ปุ่นไม่รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวมากเกินไปหลังวิวาทะเดือดกับจีนเรื่องของไต้หวันนะฮะ อีกคนหนึ่งที่อีแจมยองไปเจอมาก็คือโดนัลด์ทรัมป์ ก็ไปเจอที่ทำเนียบขาว แล้วก็บรรยากาศพูดคุยก็ออกมาดี ถึงแม้ทรัมป์จะดูแบบ เบื่อเบื่อป่ะไม่เนาะ <laughs> การทูตแบบนี้น่าสนใจนะตอนนี้เขาบอกว่าคะแนนนิยมของอีแจมยองในเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง คำถามคือปฏิบัติการหว่านเสน่ห์ นะ exercise แบบว่า charm ของผู้นำเกาหลีใต้เนี่ย มีเป้าหมายอะไร ต้องบอกว่าทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นทั้งสหรัฐ ล้วนมีผลประโยชน์ต่อเกาหลีใต้สหรัฐ ความมั่นคงนะสหรัฐนี่คุ้มครองเกาหลีใต้อยู่ทั้งเรื่องนิวเคลียร์ embargo ก็คือถ้าเกิดโดนโจมตีจากเกาหลีเหนือสหรัฐคุ้มครองให้มีการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ ซ้อมรบทางการทหารนะส่วนกับเกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นคู่ค้ารายใหญ่กันนะค้าขายกันเยอะมาก แล้วก็ ญี่ปุ่นยังถูกมองว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการโน้มน้าวเกาหลีเหนือให้กลับขึ้นโต๊ะเจรจากับเกาหลีใต้ด้วยนะตอนที่ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยอีจามยองก็ถูกจับตาหนักจากญี่ปุ่นเพราะว่าเป็นนักการเมืองที่สนับสนุนแนวนโยบายเศรษฐกิจที่เอียงไปทางสังคมนิยม ก็เลยกลัวว่าจะเข้าหาจีนมากขึ้นแต่ว่าก็ไม่เป็นขนาดนั้นนะก็เกินคาดอีจามยองนี่ก็เล่นการทูตแบบ smooth มากนะคือแบบแกดูเหมือนกับเข้าได้กับทุกฝ่ายเลยนะก็เดินหน้ากระชับความสัมพันธ์กับมหาอำนาจตั้งแต่อเมริกาจีนจนถึงญี่ปุ่นนะ ช็อตล่าสุดก็คือการตีกลอง นี่คือ pragmatic approach นะเป็นแนวปฏิบัตินิยมคือไม่ยึดว่าฉันจะเป็นซ้ายเป็นขวาเป็นอะไรคือแนวปฏิบัติก็คืออะไรที่ได้ความสงบและประโยชน์เนี่ยทำได้หมดนะซึ่งอันนี้เป็นการทูตที่น่าศึกษามากดูการตีกลองไม่มีเสียงเนาะเสียงแล้ว ดูแกก็จอยเหมือนกันเนาะ แล้วเสื้อเนี่ยนะก็ปักชื่อของทั้งสองคนด้วย คือทาคาอิจิเนี่ยดูแบบดูเมามันกว่าเยอะเลยนะ <laughs> นี่ก็บอกว่า แต่คนที่อีเจมายองยังหว่านเสน่ห์ไม่สำเร็จคือใครรู้ป่ะให้ทาย คิมจองอึน คิมจองอึนยังไม่เจอกับอีแจมายองเลยนะคิมจองอึนเจอกับ คนนั้นนะคนเดียว คนที่ตอนทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสมัยแรกอะมุนแจอิน เอาละก็ต้องดูว่า ถ้าวันไหนชวน คิมจองอึนตีกลองได้เนี่ย วันนั้นเนี่ย จะขอคารวะนะ <laughs> เอาละก็ปิดด้วยเรื่องนี้จริงๆแล้วดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มีอะไรนะมันเป็นการทูตแบบ เขาเรียก pragmatic approach หรือการใช้ soft power นะ